ก็นี่ไงก็เปิดอติสู้กันกูก็ชนะเพื่อนมึงคิดว่าไง
แต่ถ้าไม่เปิดมันก็แพงนะเพื่อน
ทำโคตรยากเลยพี่เมียว
มันต้องทำไง
มันต้องใช้ skill หนึ่งให้ติด Black Flash อะ
ก่อนจะใช้ skill หนึ่งให้ติด Black Flash อะมาช่วยพี่ก่อน
สู้ๆพี่เมียว
ขอความช่วยเหลือจะโดนเลยน้องแล้ว อ้าว
เฮ้ยกูจะหลุดเลย
เอาช่วยเหลือมาแล้ว
เป็นไงตายไซเตอร์
จับเลยอันนี้เป็น Roblox แบบแรกที่ทำให้เครื่องแหลกขนาดนี้
โอ้
เฮ้ยไปไหนอะน้อง
ระวังกูสวนนะ แม่มึง แม่มึงอ่ะ มาตอนนี้กูไม่ใช่กูคนเดิมไปละมึงของพี่เลยมึงมานี่กลางสังเวียนกูอยู่ตรงกลางเนี่ยมาดิ
ติด
มึงจะสู้กับกูตัวตัวไม่ได้หรอกเพราะกูแม่งลานบอสไง
อ๋อ นี่คือไปแต่งใหม่นี่คือแค่เพิ่มแขนมาเฉยๆเหรอประดับเหรอหรือว่าอะไร
ไอ้เหี้ย ก็คือกูจะต่อยมึงให้ตายไงแค่นั้นแหละ มันอย่างงี้
ไม่ใช่เพิ่มแขนมามีพลังว่ะเฮ้ย
เฮ้ยติดแล้วหนึ่งรอบแต่อันตีหมดก่อน
อะไร ทำอะไร
เฮ้ยมันไปเพิ่มแขนมาแล้วมีพลังเหรอ เฮ้ย
กูยังไม่ได้เอาจริงกูยังไม่ได้เอาจริง
มันเหี้ย โม่จัดเลยไอ้สัตว์
อย่าบอกว่าพี่แพ้
เหี้ยโม่ใหญ่เลย
นี่มั่วเหรอมึงมีอติไงแต่กูไม่มีไง ออกสัตว์ไม่ทัน ขอแค่กูทนได้ทนได้ก็เฮียแล้ว <laughs> กูยังพูดไม่จบเลย ขอให้กูทนได้
เดี๋ยวรับความไหวเหรอ
เมื่อกี้กูแค่อ่อนให้กูแค่แบบทำให้เด็กเขาขำกันแต่ตอนนี้กูไม่ขำ
รอเพื่อนดีจอยเดอร์วะหน้าทิ้งมาเลยวะเพื่อน
อะไรมันทำอะไร
เออเฮ้ยทำไมโดนสามรอบอ่ะเฮ้ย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 
โอ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะอะไรอะ
กูบอกแล้ว เมื่อกี้กูทำให้เด็กเขาขำกัน แต่ตอนนี้ไม่แล้วมึงอะ ตายซะ มึงไปไหนก็หนีกูไม่รอดหรอก ทางตันแล้วเพื่อน จบกันสักที กูแค่ยืนนิ่งๆมึงก็ตายเว้ย เห็นปะ
สัตว์ ไอ้เหี้ย
กูบอกแล้วกูให้มึงดีใจไปก่อนแรกๆอ่ะตอนนี้มึงฆ่ากูได้อ่ะแต่ตอนนี้กูไม่ละ
อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
มึงอ๋อเฮีย มึงมานี่มึงอ๋ออะไร
อ๋อ
อ๋ออ๋ออ๋อคือแบบอ๋ออ๋อ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
หนีดิหนีดิวิ่งดิวิ่งดิหนีเข้าไปวิ่งก็หนีกูไม่ได้ นี่วิ่งดิวิ่งดิวิ่งดิหนีไม่ได้มั้ยล่ะ
อ๋อ
นี่ไง อะไรอะเพื่อนทำอะไรอะเพื่อน ถ้ากูไม่ตายตอนนี้กูสวนมึงได้เลย สัตว์เอ้ย
พี่เมิวเสกกันตีนะ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
เฮ้ยมาแล้วร่างสอง
เฮ้ยน้องคิมหาเตอร์ search ไอเตอร์เลยอยู่ไหนแล้วก็เล่นมันเลยไหนมันอยู่ไหนเอาไปไหนแล้วเพื่อนไปไหนแล้วเพื่อนรออยู่ปะเนี่ยไม่ใช่ว่าหนีไปแล้วหรอ
<laughs> อยู่ไหน
คือ มันคนละชั้นกันนะนึกออกปะ
คนชั้นเฮียนะเมื่อกี้โดนกูต่อยนี่3 ทีนี่
มันคนละชั้นกันนะมันคนละชั้นแต่มึงตายนะแต่มึงตายนะ
มึงเข้ามาเฮียมึง เข้ามา เออ
แต่มึงตายนะ แต่มึงตายนะ
กูตายแรกๆให้
เฮ้ย
แต่มึงตายนะ
เด็กเขาขำกันอ่ะ
พี่เมลเป็นคนเข้าไปคนอ่ะ
เมื่อกี้มึงก็ตายนะ
กูแบบว่าตายกูตายให้เด็กๆเขาขำกันอ่ะ
เมื่อกี้มึงก็ตายนะ อ๋ออ๋ออ๋อ
อ๋อ
น้องคิม
อ๋อ
เอาเลยเหรอ
น้องคิมใช่คนนี้น้องคิมเอาเลย เอาเลย เข้ามา เอาเลยนะ
อืม มันเลย ไปเลยจ้า
ลุม คนที่เข้ามาแบบนี้โดนลุมทุกคนเอาเลยน้อง
เฮ้ย จับ
นั่นเลย
ไปเลยจ้า ดัง
ตาย
นี่มาแล้ว
อะไร อ๋อกูเข้าไปด้วยไอ้สัตว์
เฮ้ยเกมสองเลย
เฮ้ยเฮ้ยแม่งมุมนี้ เฮ้ย
มุมนี้
เป็นมุมนี้ ไอ้เหี้ยเตยสุด
บินเลยเอ้า
แน่จริงลุมไมเตอร์ใครลุมไมเตอร์ได้กูให้เลย $1,000 ไอ้เหี้ย
ให้ฮับอ่ะ
เฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรโชดเอ้ย
อะไรเนี่ยอะไรน้องอะไร
เฮ้ยกูโดนต่อยแล้วโดน
เฮ้ยพี่ตายแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่เป็นกังฟูนะไอ้นี่มันเป็นกังฟูนะระวังนะน้อง
แตก
ไอ้นี่เป็นกังฟูนะระวังนะไปดูยอดคิวมัน5 ตัวเองอ่ะเอ้ยมันต่อยกูตายเลยไอ้เหี้ยมันเป็นกังฟูนะระวังให้ดี
เป็นกังฟู
อะไรโชด
กูจะดูกังฟู
อะไรกังฟูเหรอไอ้เตอร์อยู่ไหนวะไอ้เหี้ยนี่ขี้แอบอีกแล้วเล่นแบบลูกขี้แอบอ่ะ
ไม่ว่ามึงจะเห็นกูหรือไม่เห็นอะผลลัพธ์มันเท่ากันนะคุณ
แน่จริงก็มาดิเดี๋ยวกูยืนนิ่งแป๊บเดียวโชดต่อยกูเป็นชุดเลยไอ้นี่เป็นกังฟูเป็นกังฟูจริงๆนั่นเนี่ย
กังฟู
กูยืนนิ่งๆอยู่ไม่ต่อยกูเป็นชุดเลย
เอ้ยไปโดน
โดนกังฟู
โอ้ยเดี๋ยวมันบอสแมทคุณไปได้ถือกำเนิดขึ้นแล้วพี่เมล
ขนาดกูมีสี่แขนกูยังต่อยมันไม่ได้เลย
มากังฟู
เฮ้ยตอนนี้ไฟมันเละเทะไปหมดแล้วอ่ะไม่รู้ใครลุมใครแล้วอ่ะ
เออเหี้ย
ตัวใครทำไม <laughs> กูบอกเลยมันเป็นกังฟูเห็นไหม เอาเลย
เฮ้ย
เอ้
โชดเพื่อน
มันเอากูมันเอากูมันเอากู
ยอย่าพึ่ง เอ้ยอย่าพึ่ง
ไล่มาเลยไล่มาเลย
มันเอากูมันเอากู
อยาก
โชดโชดโชดเดี๋ยวเราล็อกให้เพื่อนเดี๋ยวกูล็อกให้
โอ้โหไอ้เหี้ยโดนขัด
ตายซะ เอ้าไอ้นี่ เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่กูดิไม่ใช่กู อะไร เอ้า
โดนกูอีกไอ้เหี้ย
มึงก็ได้วะ โดนกันให้หมดได้เลยพวกมึงอ่ะ
ทำอะไรกันอะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โดนกันให้หมดพวกมึงอ่ะ
สักที
โอ้โห
สักทีอะไรไอ้ไอ้
สักที เฮ้ย เอ้ยไม่โดน
กลางเลยกลางไม่ได้ เป็นกังฟูจัดเลย เฮ้ยมันต่อยกูไอ้เตอร์ช่วยกูด้วย
สักทีไม่เป็นไรหรอก
รู้มัน5 คิวเองกู500 คิวอะมัน5 คิวมันไล่กูยับอะอะไรคืออะไรวะ
I'll show you who's boss in this gym.
กังฟูเหรอกังฟูมันสู้อัลติเมทไม่ได้หรอกเว้ย
เฮ้ย เอาแล้วตอนนี้
ลาก่อน หนีไปไหน
พัฒนาแล้ว
จะหนีไปไหน ให้เลือก
เฮ้ยเหี้ยอันนี้มันก็ต้อง stack คิวดิใช่ปะ
ใช่
เฮ้ย
นี่ไง
ไอ้เหี้ยโดนจับ
พี่เต้บินได้ไหมพี่เต้บินได้ไหม
ไม่ได้
ไปไหน
อ่ะลอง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 
กูไม่ตาย กูไม่ตาย
เอ้ยเอ้ยไอ้ตาไอ้ตา
โอ้มันไม่ขึ้นอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ต้องตอนใกล้ตายอะพี่
อืมเอาไอ้กังฟูด้วยก่อน
เอ้าไปบอกว่าพี่ตายแล้ว
โดนกังฟูฆ่าเหรอ
รู้จักกันนี่ไหม
เออ
โอ้โหดูสิ
โกเมนโกเมนอามาไน
เฮ้ยไอ้เหี้ยเยอะจังวะ
อะไรอ่ะ
กูนั่นจริงๆกูไม่ตายดิได้จริงๆได้จริงๆกู
ไอ้เหี้ย ขี้โกงที่ไหน
มาลอยมาเลย
นี่จริงๆกูไม่ตาย โกเมนอามาไนโกเมนอามาไน โกเมนอามาไนดู
เฮ้ย
น่าจะเอาตีกูเปล่าน่าจริงเก่งไหมอ่ะมึงเก่งไหมอ่ะมึง
ไอ้ โกงเลยไอ้เหี้ย
โกงเก่งเขาไม่ได้เขาไม่ได้เรียกโกงครับเขาเรียกว่าเก่งครับไอ้สัส
นั่งเลย
เก่งเหี้ย
กูก็เป็นกังฟูเหมือนกันนี่กังฟูกูนี่
คือของจริงเข้ามาแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้
ว่าไอ้เหี้ย
ตาย
เฮ้ย
อะไร
มึงลงมาดิมึงลงมาดิ
เหี้ยอะไรเนี่ย
ไอ้มึงลงมาดิแม่
บินได้ก็บินได้
ลงมาแล้วนี่ทำไมหรอ
โคตรโกง
นี่ลงมาแล้วนี่ทำไมอ่ะ <laughs> ลงมาแล้วนี่ดูดูดูกูวิ่งดิดูกูวิ่งดิ
โกงไม่ไหว
ดูกูวิ่งดิดูกู นี่โกงเขาเรียกว่าเก่งเว้ยเขาไม่ได้เรียกว่าโกงครับอยู่ไหนเตอร์ กูดูกูวิ่งเหมือนกูโปอ่ะเอ้ยกูเหมือนกูโปเลยดูดิเห <laughs> มือนกูโป เอาใครอ๋อ
โปโป
เอฟไปแล้ว
มีคนโปครับเจมส์